เหรียญสองบาท ปีต้นไม้แห่งชาติ ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ ราคาเป็นแสนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้หายข้องใจเลยครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ หรือที่เรียกกันว่าตอบคำถามนะครับ เรื่องราคาเหรียญนะครับ ซึ่ง ราคาเหรียญที่ผมจะตอบคำถามในวันนี้ก็คือเหรียญสองบาทปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีคนสอบถามกันเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่บางคนก็บอกเฮ้ยพี่ราคาเป็นแสนจริงหรือเปล่าครับพี่ผมไปฟังจากที่โน่นที่นั่นที่นี่มานะครับ ก็เดี๋ยวมาตอบคำถามให้นะครับ ไม่ต้องกลัวอยู่กับช่องเราคุณได้รับความรู้เต็มที่แน่นอนถ้าคุณฟังคลิปนะครับอ่ะ ก็สำหรับเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่ามีคนมีเนี่ย หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญสองบาทที่ระลึกงานปีต้นไม้แห่งชาตินะครับอ่าเหรียญเหรียญนี้เนี่ย เป็นเหรียญ คิว Pro Nickel สอดไส้ทองแดงขนาด ยี่สิบสอง มิลลิเมตรจำนวนการผลิตมีเพียง สาม ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ เหรียญนี้สองบาทนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางร้านซื้อแค่เหรียญสิบ บาทปีต้นไม้นะครับ แต่สองบาทเนี่ยเราบอกก่อนนิดนึงว่า เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเหรียญสองบาทนะ แล้วก็มีคนถามกันเข้ามานะครับว่าพี่เหรียญนี้เท่าไหร่แพงไหม บางคนไปดูช่องอื่นมานะครับ แล้วมาถามผมว่าพี่เหรียญนี้ราคาหลักแสนเลยหรือเปล่า ผมตอบเลยนะครับ ว่าเหรียญนี้ ไม่ได้ราคาหลักแสนนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญธรรมดาไม่ใช่เหรียญขัดเงา เหรียญขัดเงาจะต้องเป็นสีดำนะครับ จะต้องเป็นสีดำอ่ะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับอ่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับอ่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับ ไม่ได้มีการขัดเงาแต่อย่างใดนะครับ อ่าเห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญสีเงินธรรมดาไม่มีการขัดเงานะครับ เหรียญที่จะมีราคาแพงนะครับสำหรับเหรียญสองบาทปีต้นไม้แห่งชาติก็คือเหรียญสองบาทปีต้นไม้แห่งชาติชนิดขัดเงานะครับ ขัดเงาคือจะต้องเป็นสีดำทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับอ่า ผมบอกก่อนนะ ขัดเงาจะต้องดำทั้งหน้าและหลังนะครับ และต้องเป็นสีดำแท้มาจากกองกระสาบนะ เดี๋ยวพอผมพูดถึงจุดนี้ เดี๋ยวบางคนจะไปทำกลวิธีของเขาอ่ะอ่ะผมพูดนิดนึง บางทีเราให้ความรู้ไปแบบตั้งใจแบบหวังดีอ่ะ แต่บางคนกลับเอาความรู้ที่ได้อ่ะไป ทำเหรียญเลียนแบบอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมบอกนิดนึงว่าเหรียญนี้ถ้าจะแพงนะต้องเป็นเหรียญขัดเงาเท่านั้นนะครับเหรียญขัดเงาคือต้องดำทั้งหน้าและหลังและต้องดำออกมาจากกองกระสาบเลยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำขัดเงาขึ้นมาเองเอาไปชุบเอาไปลมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนั้นไม่ใช่นะครับเหรียญขัดเงาคือต้องขัดเงาแท้ๆจากกองกระสาบนะครับซึ่ง ในงานประมูลเนี่ย เหรียญขัดเงาเนี่ยราคาแพงจริงๆนะครับสำหรับเหรียญสองบาท ขัดเงานะครับวาระปีต้นไม้แห่งชาตินะครับขัดเงาเนี่ยแพงจริงผมไม่เถียงนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดา <coughs> เป็นเหรียญธรรมดาแบบเหรียญนี้ไม่ได้แพงนะครับเหรียญธรรมดาไม่แพงที่แพงจะมีแค่แบบขัดเงาเท่านั้นนะครับอ่าก็คือบางคนเนี่ยอาจจะดูแต่รูปหน้าปกแล้วเห็นว่าเฮ้ยพี่เหรียญผมคล้ายๆของช่องจุดๆๆเลยไม่จริงนะครับเหรียญนี้มีสองแบบก็คือมีทั้งขัดเงาแล้วก็แบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่หลักสิบกลางๆถึง หลักร้อยต้นๆนะครับซึ่งทางร้านเมตตามหามงคลมีขายนะครับและยินดีขายให้ด้วยนะครับซึ่งหลายคนก็จะบอกเฮ้ยพี่ราคาหลักสิบถึงหลักร้อยจริงเหรอจริงแน่นอนนะครับซึ่งใครอยากได้นะติดต่อผมมาได้เลยนะครับ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลผมขายราคานี้จริงๆนะครับอ่าถ้าสภาพสวยๆก็หลักร้อยนะครับถ้าสภาพหย่อนงามหน่อยหรือว่าสภาพผ่านการใช้งานมาเยอะหน่อยก็ราคาหลักสิบนะครับผมขายราคานี้จริงๆใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายกดเข้ามาขอซื้อได้เลยนะครับไม่ได้เป็นแสนจริงๆนะครับเหรียญธรรมดาไม่ได้เป็นแสนบางคนมางองแงมาโวยวายว่าเฮ้ยพี่เป็นแสนพี่ไม่จริงครับเหรียญธรรมดา ผมขายอยู่หลักสิบถึงหลักร้อยคุณอยากได้คุณมาซื้อไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นขัดเงาอย่างเงี้ยคุณส่งเข้างานประมูลได้เลย งานประมูลมีคนประมูลของคุณแน่นอนถ้าเป็นเหรียญขัดเงานะสำหรับเหรียญสองบาทนะครับอ่าต้องเป็นสองบาท ปีต้นไม้แห่งชาติชนิดราคาขัดเงานะครับ ถ้าขัดเงาอ่ะคุณส่งเข้างานประมูลได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ขัดเงาก็ตามนั้นครับราคาหลักสิบถึงหลักร้อยนะครับก็ อย่าผิดหวังนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไปดูช่องอื่นมาแล้วก็มาคาดหวังกับช่องผมก็ไม่ใช่นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเหรียญธรรมดาที่จำนวนการผลิตเยอะเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ยังไม่แพงนะครับตามหลักของอุปสงค์อุปทานเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า เหรียญแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้ขัดเงาเนี่ยราคาอยู่ที่หลักสิบถึงหลักร้อยจริงๆใครต้องการมาซื้อกับทางช่องเราได้นะครับเมตตามหามงคลผมขายจริงๆนะครับราคานี้เพราะว่ามีหลายคนชอบมาบอกว่าพี่เป็นแสนเป็นแสนเป็นแสนต้องขัดเงานะครับแล้วก็ส่งเข้างานประมูลเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้ของเหรียญสองบาทปีต้นไม้นะครับอ่าหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเหรียญสองบาทปีต้นไม้แห่งชาติเนาะซึ่งแบบแพงเนี่ยก็คือบอกไปแล้วนะครับต้องเป็นขัดเงานะครับถ้าไม่ได้ขัดเงาก็ยังไม่แพงนะครับทางร้านเรามีขายนะครับแล้วเราบอกไปแล้วว่า เรามีขายเหรียญให้กับนักสะสมนะครับสำหรับเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงเนี่ยเราพอมีขายอยู่นะครับหากท่านใดต้องการก็ติดต่อมาได้นะครับที่ Facebook Fanpage เนาะเมตตามหามงคลส่วนเหรียญที่แพงก็จะเป็นเหรียญสิบบาทปีต้นไม้นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจตรงกันและรู้กันนะครับอ่าโอเคเนาะก็เดี๋ยวตอบคำถามเพิ่มอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ มีคนติดต่อเข้ามานะครับว่าเหรียญห้าปีสี่เก้าแพงไหมนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับถ้าไม่ใช่พระเศียรตรงหรือเหรียญที่เป็นด้านก้อยสองด้านก็ยังไม่แพงนะครับก็โปรดศึกษาข้อมูลจากทางช่องของเราเท่านั้นนะครับแล้วขอความร่วมมือนะครับอย่าดูแต่รูปหน้าปกนะครับเพราะว่ารูปหน้าปกผมใส่รายละเอียดได้ไม่เยอะนะครับเข้ามาฟังคำอธิบายในวิดีโอนะครับแล้วคุณจะเข้าใจโอเคก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ